เรื่องแรกคือเรื่องของทางสังคมและศาสนา ทางสังคมและศาสนานี่ถือว่าเป็นเป้าหมายที่อ่อนแอที่สุด สำหรับคนที่นับถือศาสนาพุทธถือหลักอหิงสาไม่เบียดเบียนไม่ต่อสู้อะไรนี่ การปิดล้อมทางศาสนาสังคมศาสนานี่ทำได้ง่ายมาก ทำอย่างไรครับด้วยการ วางระเบิดซุ่มยิง เชือดคอทำทุกอย่างให้เกิดความหวาดกลัวแล้วก็จะอพยพหนีไป อพยพหนีไปแล้วเขาก็ซื้อพื้นที่รอบๆวัดเข้ามาเป็นการปิดล้อมวัดเป็นการปิดล้อมวัดผมจะชี้ให้เห็นจากภาพจากของจริงนะครับ ขอผ่านไป จากการที่โยนระเบิดเข้าไปในวัด อันนี้เป็นจุดแรกที่ขณะที่พระกำลัง ทำวัดเย็นก็โยนระเบิดเข้าไปกลางโบสถ์ ท่านลองคิดดูสิครับว่าพระนั่งแต่นั่งสวดไม่ดันมองข้างหลังวัดราชสโมสรอำเภอรือเสาะ โยนระเบิดเข้าไปกลางโบสถ์ ก็ผลก็คือ บาดเจ็บสาหัสทุพพลภาพแล้วก็มรณภาพนะ เชือดคอในขณะที่ออกบิณฑบาตเพื่อให้เกิดความหวาดกลัวขอผ่านไปนะครับอย่างรวดเร็วอันนี้วางระเบิดพระขณะออกมาบิณฑบาต ห่างจากประตูวัดแค่ประมาณ500เมตรนะครับก็ไส้ออกมากองเลยนะท่านพระวิเชียรกิติคุณเนี่ยโดน ขนาดหนักปัจจุบันยังต้องแขวนถุงปัสสาวะอยู่วัดที่วชิระปราการตำบลโกตาบรู นะครับอยู่ที่อำเภอระมันท่านพระ ละมุดพันใจธรรมนี่ปีนี้ก็86 87แล้ว ก็สะเก็ดระเบิดเต็มตัวเลยโดนระเบิดที่หน้าวัดเหมือนกัน นะครับอันนี้คงจะได้เห็นภาพไปเมื่อสักอาจจะมีหลายท่านได้ เอามาฉายให้ดูแล้วแต่ว่าผมอยากจะให้เห็นว่า ความโหดร้ายในการทำนั้นคือการยิงที่ขา วิธีการก็คือยิงที่ขาให้หนีไม่ได้ก่อน ให้หนีไม่ได้แล้วก็จุดไฟเผาใช้ขวดใส่น้ำมันเนี่ยจุดไฟแล้วโยนใส่หลังคากุฏิพระ แล้วก็พอหนีไม่ได้ก็จับไอ้คนที่หนีไม่ได้ที่เขายิงขาแล้วเนี่ยโยนเข้าไปในกองเพลิงทั้งเป็นๆเพื่อที่จะให้เกิดความหวาดกลัวแล้วก็จะได้ไม่กล้าอยู่นะครับอันนี้ก็เป็น ภาพ ที่ผมอยากให้เห็นว่า ความโหดร้ายของ คนต่างศาสนานั้นมันมีมากขนาดไหน ดูพระที่ถูกสับจนเละขนาดนี้ ถ้าเราลองนึกย้อนกลับไปว่าถ้าเป็นคนศาสนาเขาแล้วโดนคน ศาสนาพุทธกระทำอย่างนี้เขาจะทนได้ไหม เขาจะลุกฮือขึ้นทั่ว ทุกประเทศในตะวันออกกลาง อันนี้ก็ที่คลองทรายในตำบลยุโป นั่นก็อยากจะไป ให้ปู่ได้ใส่บาตรตอนเช้าเดินข้ามถนนไปก็โดนยิงคว่ำกลางถนนเลยนะครับนี่ ก็ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเครียดมากในเรื่องนี้ ตอนนั้นก็ท่าน ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านต้อง ทรงคิดมากนะฮะว่าทำไมพระพุทธศาสนาเราไม่เคยคิดจะเบียดเบียนใคร ในกรุงเทพเรามีทั้ง พุทธทั้งคริสต์ทั้งอิสลามโบสถ์พราหมณ์วัดแขก เราอยู่ร่วมกันได้ทำไมเราถึงต้องมา ถูกคุกคามอย่างหนักขนาดนี้นะครับก็ ขอให้ทราบ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ในขณะนี้มันมีองค์กรหลายองค์กรที่ร่วมรู้เห็นเป็นใจ รู้เห็นเป็นใจอย่างไรก็เพราะว่า เราเนี่ยใจดีมากเกินไป ในปัจจุบันเนี่ยเราให้เขาเข้าสถานศึกษาต่างๆโดยไม่ต้องสอบบ้าง คัดเลือกมาจากกลุ่มพวกเขาบ้างปัจจุบันมันก็เจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ พอเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยเขาก็ควบคุมองค์กรต่างๆภายในประเทศมีการบริหาร